สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเราทางช่องพายสีดอคำนะครับ วันนี้พ่อควานก็พาควานโฮนะครับผมมาเอาเฟืองนะครับผม มาเอาฟางนะครับผมฟาง ไปให้น้องบัวเงินกับพี่สีดอคำนะครับผม ฟางสดๆนะครับผม เพิ่งเกี่ยวเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานตอนเย็นนะครับผม วันนี้ก็มาเอานะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม ฝั่งนู้นกำลังเกี่ยวนะครับผม ฝั่งนู้นก็กำลังเกี่ยวเลยนะครับ ของพ่อควานอีกเดือนเดือนหน้านะครับผมเดือนหน้า น่าจะเกี่ยวได้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเหลืองๆนะครับ ฝั่งนี้เหลืองหมดแล้วนะครับผม กำลังทยอยไล่เกี่ยวนะครับผม
นาผมครับนาผม
ฮะ
นาผมครับนาผม
ฮะ
นาผมครับนาผมใส่ใจ
อันนี้ สวัสดีครับควานโฮสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ควานหน้าควานโฮนะครับผม
ครับนี่นะครับแค่นี้แหละครับในท้องล็อกเลยครับ
ครับ สองล็อกนี่ครับผมของควานโฮนะครับผม
แล้วก็โบเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาอยู่นู่น
ครับ กระท่อมฝั่งฝั่งนู้นก็เป็นของควานโฮนะครับผมเลี้ยงปลานะครับผม เดี๋ยวรอน้ำแห้งนะผมเดี๋ยวจะเอา พลายบัวเงินกับพลายสีดอคำมาผูก กินหญ้าที่นี่นะครับผม นี่นะครับบริเวณ ห้าไร่ถึงไหม
ตรงนี้ มาห้าไร่
ประมาณห้าไร่นะครับผมของควานโฮนะครับผมมีแค่นี้นะครับ
แค่นี้แหละครับแค่นี้
ที่เหลือเราก็จะไว้ให้วัวนะครับผมพ่อควานก็จะเอาประมาณสามแถวนะครับผมไปให้ เด็กๆกินวันนี้นะครับผมแต่ถ้ากินแต่ถ้ากินสดๆมันจะไม่ท้องอืดเนาะ
กินสดๆกินเยอะก็อืด แต่เรากินน้อยๆกินมากไม่ได้เราท้องอืด ถ้าตอซังไม่เป็นไร ถ้าตอซังข้าวไม่เป็นไรถ้าฟางเนี่ยท้องอืด
ต่อเวียมก็ได้
ถ่ายไม่ออก ฮะ
ต่อต่อเวียมก็ได้ดิ
โตไปมันก็เลยเถอะ พอโตไปไม่ยาว ถ้าฟางมันจะยาวแต่เราให้กินได้ก็กินในปริมาณที่พอดี
ลมแรงนะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผม
เอาเลยเลย
นะครับอีสานบ้านเราเริ่มหนาวแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงลมนะครับผมลม
รถชอบเคยได้นี่
รถสว่างไง
อ่า ตำรวจ
เดี๋ยวลูกเบี้ยวอ่ะ
พอตัวเต้นออกมาอะไรคิดเนี่ยเดินวนเนี่ย ต้องมาโกะแต่ ต้องมารีบ
ครับช่วงนี้สัญจรออกไปไหนมาไหนยากนะผม ครับมีอะไรก็ต้องกินไปก่อนนะครับผม นะครับสำหรับน้องๆช้างนะครับผม มีอะไรก็ต้องกินไปก่อนนะครับ ตอนนี้ฝั่งบ้านพ่อควานนะครับผมจาก จากเคยวิ่งไปบ้านตะกลางนะครับผมสิบสองกิโลนะครับผมตอนนี้ต้องอ้อมไปนะครับผมเป็นเจ็ดสิบแปดสิบโลเลยนะครับผมอ้อมไปเข้าอำเภอท่าตูมนะครับผม ถ้าไม่ไปทางท่าตูมก็ไปเส้นอำเภอชุมพลบุรีนะครับผมอ้อมไปนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพ่อควานนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องไฟสีดอคำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ